สวัสดีครับนะครับช่วงเช้านะครับ แต่เช้ามืดเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะมาให้อาหารปลาไหลนะครับ เดี๋ยวเปิดเบ็ดนะครับนะครับบ่อแรกนะครับบ่อที่สองสามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารนะครับ ช่วงนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับ เริ่มเลยนะครับบ่อแรกนะครับ ดูแล้วมันก็กินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้อีกบ่อที่เหลือนะครับสองบ่อนะครับ นะครับ ตรงนี้บ่อที่สองนะครับ ช่วงนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับ ไม่ใช่ตอนเย็นนะครับอันนี้ช่วงเช้าเลยนะครับ นะครับ ทีนี้บ่อที่สามนะครับ โอเคเลยนะครับ อากาศเริ่มจะสว่างแล้วเริ่มเช้านะช่วงนี้หกโมงเช้าห้านาทีนะครับ นะครับมาดูบ่อแรกนะครับ บ่อแรกเริ่มเริ่มจะหมดแล้วนะครับ มันจะมีเหลือบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับ เหตุผลที่ผม ให้ช่วงเช้ามืดผมจะ ไปยกลันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปยกลันก่อนนะครับ นี่ครับ ถึงที่หมายแล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะครับดูเมฆก็อาจจะครึมๆหน่อยนะครับ เนี่ยผมใส่ตามรอบตอนนี้อันนี้ในจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่ง อันนี้ถนนใหญ่นะครับทางไปอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ มาถึงประมาณนี้ผมเตรียมนะครับเตรียมใส่ ปลาไหลนะครับกระสอบนะครับทั้งถุงนะครับเอาเริ่มเลยกันเลยนะครับ อันนี้ก็จุดที่สองนะครับ จุดแรกผมยกมาเรียบร้อยแล้วครับฝั่งโน้นก็ทุ่งนานะครับ น้ำมันแห้งเขาเกี่ยวข้าวเสร็จน้ำมันแห้งพอดีตรงแอบข้างๆถนนก็มีคลองนะครับยาวเลยนะครับ มีผักกระฉูดนะครับแน่นหนานะครับ ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ ทีนี้ผม ผมยกมาทั้งหมดแล้วนะครับจุดที่สองนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เหยื่อที่ผมใส่ก็ หอยเชอรี่นะครับผสมปูนานะครับ เดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ พอมองเห็นไหมครับ เนี่ยโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไป สรุปอยู่ที่บ้านก่อนนะครับเดี๋ยวไปเทที่บ้านเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ต้องเปิดน้ำนะครับ สองจุดนะครับจุดที่หนึ่งจุดที่สองนะครับ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ นะประมาณนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยหอยเชอรี่นะครับ ติดมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขยับ ขยับถังไปนิดหนึ่งครับมันเจอแสงตะวันนะครับ เดี๋ยวจะขยับถังนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้มองเห็นชัดๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ มีตายตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางรันเนี่ยก็เข้าสามตัวสี่ตัวเลยนะครับเนี่ยตัวนี้เกือบนะยังอ่อนๆอยู่นะครับนี่ตายตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้เทน้ำออกนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูปลาไหลชัดๆหน่อยนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ใสกำลังดีนะครับ อันนี้เกือบนะเกือบตายนะครับมีตายตัวนี้ตัวเดียวนะครับเอาโอเคนะครับอันนี้ก็หอยเชอรี่นะครับติดมาด้วยนะครับ เนี่ย แค่นี้ผมก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมกะว่าจะไปดูจุดที่สามนะครับ อันนี้พอที่ได้มาประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับอันนี้หอยเชอรี่นะครับ เอา เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่คอยติดตามมาตลอดนะครับ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ